เอาละครับ ก็สวัสดี สวีดัสพี่ๆน้องๆชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา ผมมีเพชรอยู่ 1,500 เพชรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มอันนี้กันครับ เพชรฆาตทมิฬครับ ผมไม่รู้ว่าจะสุ่มชุดเพชรฆาตทมิฬ หรือว่าจะสุ่มปืนอัพดีครับ ผมไม่รู้นะ แต่ว่าผมขอเลือกเป็น โอ้โห สุ่มไปตั้ง 600 เพชรอะครับทุกคน ไม่นะ ผมขอดูแป๊บ อันไหนคุ้มกว่า อยากได้อยู่นะครับทุกคน แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันอยู่ใน S เข้าครับ เนี่ย นี่ของเขาก็จะเป็น เอาชุดนี้ แรป่ะครับทุกคน ผมอยากรู้ ถ้าดีผมก็จะเอานะ เอาก็ได้ครับ ปะ ไปลุยกันเลย ไปสิ ครั้งแรกครับ ไป โอ้ ครั้งแรกได้สี่ เริ่มเกลือครับ เกลือเริ่มมา โอ้ เกลือมาก เกลือมากครับทุกคน โอ้โห เกลือมาก ทำไมผมได้ดีแล้วโทเค็นอะ เฮ้ย เริ่มมาแล้ว 10 สวย โอ้ ได้สอง โอ้ครับ เกลือมาก เกลือมากครับ โห ผมว่าเกลือมากเลยอะ 20 โทเค็นไป หุ้ย จะได้แล้วครับทุกคน เฮ้ย ครั้งเดียว ยังไม่ได้ เฮ้ย ได้แล้ว ทุกคนครับ ผมได้แล้ว วิ่งหมดไป 1,000 เพชรเอง ทุกคนครับ คุ้มมาก กิจกรรมนี้ เนี่ยครับทุกคน กิจกรรมนี้หมดไม่เยอะนะครับ แลกเลย เฮ้ย ทุกคนครับ ผมได้มาแล้ว yes เฮ้ย ทุกคน ผมได้แล้ว อีโออาทูเว ทุกคนครับ ผมแบบเริ่มมีดูดีนั่นผม ของแรด้วย โอ้ย ของแท้ด้วยนะครับ เฮ้ย แล้วผมได้ เฮ้ย ตอนแรกก็นึกว่าจะเกลือ ที่ไหนได้ โห ทุกคน รหัสผมดีที่สุดในปัตตภีแล้ว รหัสผมเวอร์จัด เฮ้ย โห หมด 1,000 เพชรเองทุกคน ผมว่าคุ้มอยู่นะครับ กิจกรรมนี้ เหลือ ผมจะไปสุ่มชุดเป็ดต่อ เอ้ย ชุดเป็ดเดี๋ยวผมมาสุ่มให้นะครับทุกคน เออ เดี๋ยวชุดเป็ดผมมาสุ่ม รอดูเลยครับ คลิปหน้าจะเป็นชุดเป็ดนะครับ รอดูครับ ชุดเป็ด ผมก็จะเอานะครับ ชุดนี้แล้ว พอชุดเป็ดผมก็จะเอาเหมือนกันครับ งั้นคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย